Sembilan lima kosong.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่ก็อยู่ที่ เค แอล นะคะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้เอมมี่นะคะ
Dua kosong tujuh
สวยสู้แดดมาตลอดทริปนี้ สาม วันนะคะ ก็คือในส่วนของกันแดดของ
Lapan.
Eternity ตัวนี้นะคะเรียกได้ว่าถ้าใครมาดูใกล้ๆเนี่ยวันนี้ไม่ได้ลงรองพื้นค่ะ กันแดดอย่างเดียวแล้วก็แต่งหน้าบางๆ
Ya.
เพราะว่าจะเป็นวันที่เอมมี่จะกลับที่ประเทศไทยแล้วก็คืออยากจะสบายๆ
Saya betul. Ni man tolong saya nama I C dengan ini ya.
นั่งเครื่องไปแล้ว แบบ
Ini saya buat check in date dengan check out date.
ไม่อยากจะหน้าหนา มากนะคะขนตาก็ไม่ได้ติด นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากได้อะไรที่มัน
Berapa bilik, uh, baru tolong saya, lepas tu telefon reception.
บางเบาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะคะ ในกล่องเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าน้องเขาจะเป็นหลอดๆแบบนี้มาเนาะอ่ะคุณสมบัติพิเศษนะคะ ก็คือเวลาทาเนี่ยยิ่งเหงื่อออกก็จะยิ่งแบบนึบไปกับหน้าแล้วก็ไม่มันวาวนะคะ ที่สำคัญเนี่ยใครที่หน้าแห้งหรือว่าเหมือนเอมมี่นะคะ มีส่วนบริเวณ T-zone ที่มีความมัน แล้วก็ในส่วนของผิวแห้งนะคะ บอกเลยว่าหน้าไม่แตกแน่นอนค่ะยังไงก็อย่าลืมมาสั่งกันนะราคาเบาๆเลยค่ะ หลักร้อยแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงแล้วใครสนใจก็มาสั่งได้ค่ะ
Kalau saya
อันนี้เอมมี่เอามา เอ่อเรียกได้ว่าเอามาปล่อยที่นี่ด้วยนะคะ บางส่วนเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนก็อยากได้นะ เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวมาสั่งกันได้ค่ะ เดี๋ยวจะแปะเบอร์คนขายไว้ให้นะ อย่าลืมมาสั่งกันเยอะนะ บ๊ายบาย